โอเคสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมตอนนี้ก็อยู่กับพี่ฟายมาแล้วครับผมวันนี้ผมมานี่ ไม่ต้องตกใจครับผมไม่ได้ขายครับผมวันนี้คือรถผมเองนะครับผมเป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับผมคันนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย คันนี้เนี่ยอันนี้นะครับผมใช้มานานแล้วอันนี้มาพูดถึงนะครับผมคือสิ่งที่เจอมานะครับผมเมื่อไม่กี่วันที่แล้วมาดูเพื่อนดูเนี่ยอันนี้ผมวิ่งนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะอันไหนวะ แป๊บนึงนะเพื่อนๆ นี่ผมวิ่งมาเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพันหมื่น ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบกิโลอันนี้คือผมวิ่งมานะครับผมเป็น ระยะเวลาประมาณสามปีกว่าจะสี่ปีนะครับผมคือเจอปัญหาวันนี้ผมผมเจอปัญหาครับผมคือรถผมอะ วิ่งแล้วมันสะดุดนะครับผมมันกระตุกครับผมตอนช่วงประมาณเกียร์หนึ่งนะครับผมก็เลย โทรไปถามช่างนะครับผมคือหลายร้านมากเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นที่ปั๊มติ๊กแล้วก็อาจจะเป็นที่หัวฉีดนะครับผมผมก็เลย ไม่รู้ว่าจะทำกับช่างไหนนะผมก็เลยลอง search ดูครับผมส่วนมากก็จะบอกว่าจะมีปัญหาที่หัวฉีดนะครับคือรถมันสะดุดนะครับผมช่วงรอบต้นก็เลย ไปถามเพื่อนครับผมเพื่อนเรียนเกี่ยวกับช่างรถมานะครับผมไอ้พวกซ่อมรถนี่แหละก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับก็เลยไปถามเพื่อนดู ก็เลยอธิบายอาการให้ดูเขาก็เลยบอกว่างั้นก็ลองเปลี่ยนหัวเทียนดู ผมเลยไปซื้อหัวเทียนยี่ห้อนี้มานะครับแต่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับผมคือให้ดูแป๊บๆนะครับผมนี่ แค่นี้พอนะคือผมเปลี่ยนหัวเทียนนะครับผมคือคันนี้นะผมกระตุกนะครับผมรถใครที่เป็นเหมือนผมนะครับผม Honda นะครับผม เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ช่าง ขับแล้วรู้สึกว่ามันกระตุกนะครับผมช่วงประมาณเกียร์หนึ่งนะครับผมกระตุกมีอาการเหมือนจะดับนะครับผมนี่ให้เพื่อนๆนะผมลอง ลองดูที่หัวเทียนตัวเองอันนี้คือ สามปีกว่าจะสี่ปีแล้วครับผมนี่คือผมถ่ายรูปให้เพื่อนผมดูนะครับว่า เพื่อนผมที่เรียนช่างยนต์นะครับเขาบอกว่ามันหัวเทียนมันจะบอดแล้วแล้วก็มันห่างด้วยครับผมเนี่ยลองเปลี่ยนดูนะครับผมคือหลายช่างเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นที่พวกปั๊มติ๊กพวกหัวฉีดนะครับถ้ารวมๆเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็ประมาณเกือบ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมแค่ปั๊มติ๊กก็ปาเข้าไปแล้วประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผมเนี่ยเพื่อนก็เลยบอกแนะนำครับผมลองเปลี่ยนดูนะครับผมผมก็เลยไปซื้อมาเปลี่ยนผมเมื่อเช้านี่ เปลี่ยนแล้วเพื่อนดูอาการแบบ ยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้สึกกระตุกกระตุกกระตุกนะครับเพื่อนๆดูนะ ลอง ดู รู้สึกว่าเหมือนกับไฟมันจะเสถียรกว่านะครับผมเวลาขับขี่มันก็ นะ เวลาขับขี่ก็ปกติเนี่ยเราเข้าอย่างนี้เนี่ย มันจะดับเลยนะครับผมเนี่ยมันจะดับเหมือนอาการมันจะเหมือนจะ มันจะวูบนะครับผมแต่ว่านี้เราเปลี่ยนแล้วมันก็ขี่ได้นะครับผม มันก็ขี่ได้นะครับผมเนี่ยสำหรับใครนะครับผมที่สำหรับใครนะครับผมอยากอยากจะลองทำดูก็ลองก็ลองดูนะครับผมสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้หรือรถรุ่นอื่นนะครับมีอาการเหมือนกับ ไฟไม่เสถียรหรือว่ามันกระตุกนะครับผมมันเหมือนจะมันจะดับอยู่เรื่อยนะครับผมก็ลองซื้อหัวเทียนมาเปลี่ยนดูนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับผมเจอมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมเป็นอาการแบบกระตุกนะครับก็เลยลองเปลี่ยนดูนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่รถเป็นอาการเหมือนผมก็ลองนะครับผมลองลองซื้อมาเปลี่ยนดูแปดสิบบาทเองครับผมแนะนำนะครับผม อ่าเอายี่ห้อไหนก็ได้นะครับคืออันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งอันนึงซ้ำปึ๊บ อันนี้นะครับ <laughs> คือยี่ห้อที่ผมใช้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับผมแต่นี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เอาอีกนิดนึงหนึ่งสองสามเอา พอแล้วครับผมแค่นี้พอนะครับผมไม่ให้ดูเยอะนะครับผมอยากซื้อรุ่นไหนซื้อลองดูครับผม ไฟไม่เสถียรนะครับผมเหมือนอาการมันจะดับ กระตุก วูบลองเปลี่ยนหัวเทียนดูนะครับผมอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนปั๊มติ๊กพวกหัวฉีดอะไรอย่าเพิ่งไปคิดนะครับผมลองแค่นี้ก่อนนะครับผมวันนี้ก็มีเทคนิคมาแนะนำนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะมาแนะนำหรือจะพาไปทำอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย